กินข้าวลูก
คนที่เลี้ยงหมามักจะเจอคำถามนี้บ่อยๆเคยได้ยินกันไหมคะ
วันนี้ไม่กินไม่กินน้ำแข็งนะ
คนที่เห็นว่าเราเลี้ยงหมาก็จะชอบถามเราว่าเลี้ยงหมาแล้วได้อะไร
ฝนตก อากาศเย็นห้ามกินน้ำแข็งลูก
เพราะนอกจากน้องหมาจะไม่สามารถดูแลตัวเองได้
มีหัวใจกินเข้าไป ใจเยอะเลยอยู่ข้างล่าง
เขายังไม่สามารถโตมาแล้วตอบแทนอะไรเราได้เลย
อุ่นๆลูกไม่ร้อน
แต่แปลกนะคะ
กินขนมครับ
เรากลับมีความสุขทุกครั้ง
ให้คนท้องก่อน อ่ะตัวเล็ก
ที่ได้เป็นฝ่ายดูแลเขา
อ่ะปีสอง
ในทุกๆวันเนี่ยได้ตื่นเช้ามาเจอหน้าเขา ได้เช็ดหน้าเช็ดตาทำความสะอาด
ปีนมันบนขาแม่สิดูปีนบนขาแม่สิ
หาอาหารอร่อยๆที่มีประโยชน์แล้วดีต่อสุขภาพให้เขา
อ่ะตัวเล็กอ่ะ ปีสองคนท้องคะ
ได้เห็นเขานอนหลับสบาย ได้เห็นเขาวิ่งเล่นอย่างมีความสุข
ปีนอีกแล้วอ่ะตัวเล็กคะ
มีสุขภาพดีแล้วก็แข็งแรงในทุกๆวัน
คนท้องคะ
เท่านี้ก็ถือว่าเป็นการตอบแทนความสุขให้กับเราแล้ว
อ่ะปีสองลูก หมดยัง
แล้วที่เราเลี้ยงหมาเนี่ยเราก็ไม่ได้อยากให้หมามาตอบแทนอะไรเราเลยนะคะ
ตัวเล็ก คนท้องคะอุ้ยเบาๆสิลูก
เพราะสิ่งที่เขาให้กับเราในทุกๆวัน ก็คือความสุขทางใจ
ปีนขาแม่โอ้ปีนปีนท้องแม่บีสอง
ที่เราไม่สามารถหาจากใครที่ไหนได้ ต่อให้แต่ละวันเราจะมีภารกิจมากมายแค่ไหน
โอ้ย ให้ให้แม่หนูก่อน
หรือจะเจอเรื่องราวหนักหนาสาหัสจากไหนมา
โอ้
พอกลับบ้านแค่เขาวิ่งคาบรองเท้ามาหาเรา
เดี๋ยวกินขนมกรอบๆลูก
กระดิกหางดีใจที่ได้เจอหน้าเรา
กินขนมกรอบๆอ่ะ
เท่านั้นเราก็รู้เลยว่าที่เราต้องออกไปเผชิญโลกข้างนอก
คนท้องคะ
กลับบ้านมาเราจะเจอหนึ่งชีวิตที่รักเรามากๆรออยู่
บีสองครับ ไป เออ
และต่อให้เหนื่อยแค่ไหนสิ่งที่เราต้องทำให้กับเขาในทุกๆวัน
ไปขึ้นไปนอนกินไป
ก็คือการดูแลเขาค่ะ
อร่อยคนท้องบอกแม่ใหญ่จังเลยตัวเล็กบอกแม่ใหญ่จังเลย
มันเป็นการดูแลที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อย
เอ้ยจุ้ยจุ้ย
มันเป็นการดูแลที่ยิ่งทำยิ่งผูกพันแล้วก็ยิ่งมีความสุข
คะ อร่อยไหมคะเดี๋ยวต้องตัดเล็บนะเห็นไหมต้องท้องเขียน
ซึ่งความสุขของเราหลายๆคนเรียกว่าภาระ
เล็บยาวแล้ว
แต่รู้ไหมคะว่ามันเป็นภาระที่เราเต็มใจมาก
ตัวเล็กอร่อยอร่อย
และเราก็อยากให้ภาระเนี้ยอยู่กับเราไปนานๆ
อร่อยอร่อย สองอร่อยไหมคะ อร่อยจังเลยหมอมะ
อยู่ให้เราดูแลเขาไปในทุกๆวัน อยู่เป็นภาระที่มีความสุขแบบนี้ไปนานๆเลยนะ
มาให้ตัวเล็กค่ะเอามาให้คนท้องค่ะเอามาให้บีสองค่ะบีสองครับอ่ะอ่ะบีสองอ๋ออ๋อโอ้ยุยยุยยุยตัวเล็กบอกแม่อร่อยจังเลยคนท้องบอกหมอม้าอร่อยจังเลยอร่อยจังเลยอร่อยจังเลยค่ะบีสองบอกหมอม้าอร่อยจังเลยอร่อยจังเลยแม่ลูกหมดยังบีสองคนท้องตัวเล็กหมดยังคะอ่ะบีสองแม่ให้คนท้องหมดแล้วเหรอคะอ่ะตัวเล็กหมอมาให้ค่ะอ่ะคุณแม่รอขนมใช่ไหมอ่ะอ่ะบีสองหมอมาให้บีสองครับอ่ะอ่ะอ่ะเอาบีสองเนี่ยของหนูเนี่ยอ่ะบีสองครับอ่ะเอ้ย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 กินขนมลูกกินขนมอร่อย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 คนท้องบอกแม่อร่อยจังเลยค่ะอ่ะบีสองของหนูอยู่นี่ไงครับเอ้ยยุยเอ้ยยุยตัวเล็กบอกแม่อร่อยจังเลยค่ะคนท้องบอกแม่อร่อยจังเลยค่ะอันนี้ของบีสองครับเออ ดีนะคะคนท้อง ข้าวแม่เติมเนี่ยแม่เติมอาหารเม็ดให้แล้วน้ำสะอาดแล้วนะคะแม่ปูที่นอนให้แล้วนอนนะลูกฝันดีลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่มานะคะ ตัวเล็กปีสองฝันดีนะคะ ลูกฝันดีนะคะ ฝันดีนะลูกพรุ่งนี้แม่มานะคะ นอนนะลูก